เป็นนักร้องด้วยใช่ปะ
ปกติไม่ค่อยร้องคนอื่นร้องค่ะ
ก็คือจะอย่างเดียวเลยนะคนเนี้ย เล่นยิมอยู่แถว อาร์ ซี เอ ป่ะคะ
ที่มันมีพวกมอร์แกนเหรอ
โอ้ยเขาแก่มากก็แหละ
อ่ะอยากจับส่วนไหนยกเว้น
โอ้ยไม่จับแล้วทั้งนั้น ปลดทอล์กไปค่ะ อี พี นี้นะคะเขาบอกว่าจะมีแขกรับเชิญขึ้นมานั่งบนรถก็จะให้กูทายอีกเหมือนเดิมเราก็จะล้วงลับเหมือนเดิมเพราะว่าซีซั่นที่แล้วสองซีซั่นที่แล้วเนี่ยอยู่ในส้วมใช่ไหมอยู่ในห้องน้ำซีซั่นนี้เราก็เลยมาไว้บนรถแทนถ้าสมมติว่าคนดูแบบเฮ้ยไม่ work เลยเราจะกลับไปห้องน้ำเหมือนเดิมขอลองผิดลองถูกสักสองสาม อี พี ก่อนถ้าวันนี้หนูทายถูกหนูจะได้ทำอะไร กินกรุบกรุบอะไรกรุบหรือกรุบหรือ
ลักษณะปากเวลาทำกรุบมันปากเป็นไง อ่ากินอย่างนั้น
เด็กขนาดนี้เหรอแขกรับเชิญอะไม่ต้องขึ้นหรอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อเอ็มค่ะ
เออดีแล้ว อายุประมาณเท่าไหร่คะ
เหมือนที่เอ็มชอบเลยค่ะเอ็มชอบอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
สิบสี่แบบยังไม่ขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ผลงานมีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้เต้นอาโกโก้สีลมค่ะอุ้ยลืมไปมันปิดแล้ว
อะไร พูดอะไรเป็นนักร้องนักแสดงพิธีกรคะ
เป็นทุกอย่างเลยค่ะ
มีช่อง YouTube ไหมคะ
YouTube คืออะไรอะคะ
แก่แล้วแน่ๆเลยเพื่อนพ่อกูปะเนี่ย
เพื่อนพ่อไม่รู้ว่าจะเป็นผัวแม่ค่ะ
เอ้ยมีแฟนยังคะ
ผู้ซ้อมแทนได้ไหมคะ
อันนี้เป็นผู้ชายหรือ แอล จี บี ที คะ
อืมเออจะเรียกอะไรดีล่ะ
โอ้โหตอบยากด้วยไอ้วิปริตผิดเพศ ไม่อายเหรอเป็นตุ๊ดอะถามจริง
จะอายอะไรล่ะคะมีอยู่ข้างหลังอยู่คนนึงไงคะ
<laughs> เอาจริงๆเป็นผู้ชายหรือ แอล จี บี ที คะ
เป็นผู้หญิงค่ะ
พี่มัมเราคนอีก เราเคยทำงานร่วมกันไหมคะ
อุ้ยเจอกันบ่อยเอ็มจำไม่ได้หรอกเอ็มภาพตัดอยู่
อันนี้รุ่นเดียวกับเอ็มไหมคะ
น่าจะใหญ่กว่านะ
ใช้คำว่าโตกว่าดีกว่า
เอาใช่เหรอ
ถ้าใหญ่กว่าไม่ใช่อายุน่าจะเป็น
เอาเหรอครับอ่ะนั่นหมายถึงก็ได้ครับ
ว้าว มันอย่างนี้มันถึงโอเค อ่ะแล้ววันนี้เป็นช่วง special ของซีซั่นนี้ให้แขกรับเชิญเปิดใส่กล้องเลยค่ะ
เอาเปิดได้เหรอครับนี่เอาคอมเอาคอมบังตั้งอยู่นะเนี่ยกลัวแขกรับเชิญเห็น
อยากเกิดเป็นคอมพิวเตอร์เลยกู เราเคยร่วมงานกันใช่ไหมคะ
ร่วมเพศก็เคยค่ะเอ้ยไม่ใช่ร่วมงานค่ะ
ให้จับมือพี่เขาหนึ่งทีก็มือมาให้น้องเขาจับหน่อยได้ไหมพี่
ใครวะดีเจแมนเคยมาแล้วเพราะเราเห็นเครื่องเหล็กที่เขาใส่แล้วนิ้วยาว
อย่างอื่นก็ยาวค่ะ
ใครจะไปเชื่อ แต่มือนิ่มนะ
ก็มือไม่ค่อยได้จับอะไรอะค่ะส่วนใหญ่คนอื่นจับหมดเลย
แต่ปากหนูแข็งแข็ง
ปากแข็งๆเนี่ยตีให้แตกเลย
เปิดมาสาธุอย่าแก่เกินนะว่าล่ะละครที่เล่นล่าสุดช่องอะไรคะ
ช่องคลอดค่ะโอ๊ยไม่ใช่ค่ะ
ยังเหมือนเดิมทุก อี พี
ไม่มีงานมานานแล้วค่ะ
เป็นนักร้องด้วยใช่ปะ
ปกติไม่ค่อยร้องคนอื่นร้องค่ะ
ก็คือจะอย่างเดียวเลยนะคนเนี้ย แต่งงานหรือยังคะ
ไม่ไม่ไม่มีใครเอาผมหรอก
ใครวะมีรอยสักไหมคะ
เคยแต่ไปสักคนอื่นเขาอะเข็มทู่แล้วแทงเข้า
เอาออกมา ชื่อเล่นกี่พยางค์คะ
พยางเดียว
เกี่ยวกับสัตว์ไหมคะชื่อเล่น
เคยแต่ท่าสัตว์อะ
อยากดูแขกรับเชิญด้วย
บอกเลยถ้าไม่ร้องไม่ใช่เรา
เฮ้ย
กูจะเหยียกตูดให้
เป็นผู้ชายยังไม่แต่งงานมีอายุไม่มีผลงานละคร
อ่ะตอบเรื่องจริงอะมีมีละครมีละครมี
ช่องอะไรคะ
ช่องคลอดนะยังเล่นอีกไม่ใช่สิ ทุกช่องทุกช่อง
คุณคุณน่ะคนพูดอย่างนี้อย่าพึ่งนะเคยเล่นหนังไหมคะ
หนังเคยเล่นครับ
นิยามความเป็นตัวเองให้ฟังหน่อย
เอาตรงๆเลยใช่ไหม
เอาตรงๆเลย คนที่ในตั้งแต่ในวงการที่รู้จักก็มีหลายคน
คนข้างหลังด้วย
ชอบไปเที่ยวที่ไหนคะ
ไปได้ทุกที่
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนกรุงเทพครับผม
เทพอยู่แถวไหนคะ
สุขุมวิทก็มีพระโขนงก็มีบางกะปิก็มีลาดพร้าวก็มีไม่ใช่ของผมพูดไปงั้นอ่ะ
อีดอกสรรพากรจดแล้วนะเมื่อกี้ว่ามีบ้านตรงไหนบ้างอะ เราเคยทำงานร่วมกันด้วยเหรอ
ก็บอกว่าเลิกเคยเจอกันบ่อยด้วย
ไม่มีใน list เลยอะเพราะคนที่คิดก็ออกไปหมดแล้วว่ากูทำมาสามซีซั่นไม่ยากเลยตอบไม่เคยถูกเลยสักคนเรามี ไอ จี กันไหม
มีนะ
เรามีไลน์กันไหมคะ
ไลน์เหรอไลน์คืออะไรอ่ะ
โอ้ตายไอ้แก่เอ้ย เล่นยิมอยู่แถว อาร์ ซี เอ ป่ะคะ
ที่มันมีพวกมอร์แกนเหรอ
โอ้ยเขาแก่มากก็แหละ
อ่ะอยากจับส่วนไหนยกเว้น
โอ้ยไม่จับแล้วทั้งนั้น อยู่แกรมมี่ป่ะคะ
อยู่ค่ะ
ทายว่าใคร
พี่ปั้นจัน
คำตอบสุดท้ายเปล่า
คำตอบสุดท้ายอะแต่พี่ปั้นจันจะแก่ถึงขนาดมอร์แกนอะไรขนาดนั้นหรอวะพี่ปั้นอะ หูสูงด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าใครพี่ปั้นใช่ป่ะแต่สูงอะพี่ปั้นสูงป่ะสูงใครอยากเฉลยเถอะไม่เป็นซิกแพคด้วยเหรอ เฮ้ย มันเหมือนแบบเหมือนกูได้ผู้ชายมาทั้งโลกเหมือนกูจับซิกแพคแล้วกูรู้เลยอะ
อ่ะเปิดเลยครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้อะไรเลยนะไม่คิดว่าคนดีๆเขาจะมา กูเห็นยังทำกับข้าวแจกคนอยู่เลย
ชอบมากไหมครับชอบมาก
ชอบชอบพี่อาร์ตค่ะชอบพี่อาร์ต
แล้วเราอยากเย่ด้วย
อยากได้อยากได้หนูอยากได้ทุกคนในวงการอ่ะ
มันไม่มองหน้าพี่แล้ว
เขิน เอาดิเอาดิ อ่ะรายการนี้มันจะต้องแบบล้วงลับนิดนึง
ก็ ครับผม
พี่อาร์ตรู้สึกว่าอะไรของตัวพี่อาร์ตที่เรียกทุกคนแต่ส่วนตัวหนูว่าซิกแพค
หุ่น
จริงเหรอหุ่น
หุ่นต้องบอกว่าต้องบอกทุกคนบอกอ่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นคนหล่อไม่ได้เป็นคนที่แบบดู perfect หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราพยายามจะแบบสร้างจุดที่เราที่เรารู้สึกว่าเรามีผมบอกว่าผมจะไปสู้เด็กๆที่เขาใส่ๆก็ไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังยังรู้สึกว่าเรายังรักษาไว้ได้คือหุ่น
อืม อ่าอ่าอ่า อืม
ร่างกาย body
จากโพลจากสวนดุสิตโพลหรือโพลนักศึกษาหลายๆที่เลยอะหลายๆคนเอารูปพี่อาร์ตไปจากคุณพี่อาร์ตรู้ตัวไหมรู้ไหมว่า
โพโพไหนโพไหนโพเอม
โพเอมโพเอมรู้ไหมว่าหุ่นเรานี่คือแบบมันมันเป็นขวัญใจแบบทุกเพศทุกวัยเลยอะ
<laughs> ก็ก็ขอบคุณขอบคุณครับจริงๆรู้แต่ว่าแต่ว่าอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นสาวสองไม่ว่าจะเป็นแบบเก้งกวางชะนีอะไรเงี้ยถ้าเป็นตามกองที่เป็นเพื่อนกันนะ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
ผมจับหอมจับฟัดจับอะไรได้หมดเลยคือผมผมจริงๆผมกับกรณีแบบแท็กพลันยูอะไรเงี้ยจะเหมือนกันแต่แต่อาจเราอาจจะไม่ใช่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 
อืม อ่า คนละ part นิดนึง
partner เกี่ยวกับเซ็กอะ
อ่า
อ่าแต่ถ้าอย่างอื่นกอดหอมอะไรอ่าอย่างเงี้ยได้อันนี้ได้เลยอันนี้ได้เลย
จะใส่ entertain มากกว่า โอ้ใช่ว่าพี่อาร์ก็ต้องดูแลตัวเองเยอะมาก
เยอะครับเยอะครับเพราะว่าด้วยด้วยอายุตอนนี้ก็ปีหน้าก็สี่สิบละ
อุ้ยแต่ยังดูเด็กอยู่พี่ปัดอายุเท่าไหร่อ่ะ ปีนะเอ้ยอย่าโกหกพูดมาเลย
สามหก
เฮ้ยพี่พูดดิ
บูบูลลี่กู
อ่าเพราะปีหน้า
อ่ะแล้วอย่างพี่เนี่ยอายุ
ยี่สิบเก้า
ไม่ดูแลตัวเอง ตอนนี้เราก็ได้เป็นผู้หญิงตัวเล็กนะคะที่มาได้มาแบบมาเดทกับผู้ชายแบบเกาหลีน้อยอย่างงี้วันนี้จะขอล้วงลึกพี่อาร์ตถามพี่อาร์ตก่อนตอนนี้พี่อาร์ตมีแฟนหรือยังคะ
ครับผม ครับผม ยังครับ
คนคุย
มี
สเปคผู้หญิงที่เดินมาแล้วแบบชอบมากชอบเลย
ชอบผู้หญิงขนเยอะๆคมๆอ่ะแล้วแบบเป็นคิ้วลายแต่
หนวดลายๆอะไรอย่างเงี้ย
ขนตัวอื่นไม่เกี่ยวนะเอาเป็นแบบนี้นะแล้วก็เป็นแบบลายๆผมผมหยิกๆอะไรเงี้ยหรือเราอ่ะไปมีจิตฝังใจอย่างตอนเด็กๆคือแบบผู้หญิงที่ขนเยอะๆอ่ะจะเซ็กจัด
อ่าๆคนอื่นไม่เกี่ยว อืม อ๋อมีคนเคยบอก
เออแค่นั้นเองมันก็เลยแบบเหมือนฝังหัวแล้วมาแต่แต่แต่ส่วนใหญ่ที่เจอก็อืมจริง
งั้นแสดงว่าเทปพี่อาร์ตไม่ใช่ผู้หญิงขนเยอะคือผู้หญิงที่เซ็กจัดนั่นเอง
ก็ใช่
<laughs> ผู้หญิงนิสัยแบบไหนที่อี
จุกจิกไลน์มาทำไมไม่อ่านอ่านแล้วทำไมไม่ตอบผมก็จะพูดคำเดียวว่าโทรศัพท์แบบมันมีไว้ใช้ไม่ได้มีไว้เป็นเจ้านายเราเออคำเดียวแล้วก็ถ้าจะเป็นอย่างนี้ผมก็ให้โอกาสประมาณสองครั้งหรือสามครั้งถ้ายังเป็นอยู่ก็โอเค
อืม อืม
bye bye นึกออกป่ะ
อ่ะถามต้องถามว่าพี่อาร์ตเคยแบบเคยซื้อกินไหม
เคย
แล้วที่มีข่าวที่บอกว่าการที่พี่อาร์ตเวลากับคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนอย่างเงี้ยเราจะต้องเอาถุงยางไปเองจริงไหมข่าวนี้เพราะอะไรหนูอยากรู้จริงๆพี่อาร์ต
อืม อืม จริง มันมีอยู่สองสามประเด็นหนึ่งคือเคยมีเพื่อนไปมีอะไรกับผู้หญิงเนี่ย
อ่า
แล้วก็เป็นถุงยางของผู้หญิงอะ
อ่า
แล้วน่าจะโดนเจาะอืมแล้วก็ตื่นเช้ามาก็เขียนที่กำแพงยินดีต้อนรับสู่โรค ของเรา
อ๋อ
มันก็เลยฝังใจเราไงถ้าเกิดเอาไปเอาของเขามาแล้วถ้าเกิดเขาเจาะล่ะ
โอ้ยถือว่าเอ็มว่ามันมันไม่ได้เรื่องร้ายแรงนะก็ถือว่าเป็นการ
ติด
save ตัวเราด้วยแล้วก็ save เขาด้วยเพราะเราเอาไปอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ ใช่เราก็เลยซื้อทีหลายๆกล่องที่เข้าเซเว่นบ่อยๆแล้ว
กรมอนามัยมาเลยสองกล้อง
แล้ว แล้วสองคือทำไมไม่ชอบซื้อกินเรารู้สึกว่าการที่เวลาไปชี้เขาอ่ะเขาเหมือนไม่ใช่คนที่เราไปชี้เขาแล้วก็มาถึงก็
อ่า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 
แล้วก็ไปแต่ถ้าเกิดแบบตอนเด็กๆ one night stand ชอบแต่มีไม่กี่คนมีไม่กี่คนแต่ซึ่งซึ่งอาจจะขอสมมติเจอวันนี้ขอคุยวันหนึ่งก่อนก็ได้ให้รู้เขาอุปนิสัยอ่ะแล้วไอ้งั้นได้แต่ถ้าเกิดไปซื้อกินเลยเนี่ยเคยลองอยู่ประมาณครั้งหรือสองครั้งแต่รู้สึกไม่ชอบ
อ่า อ่า ก็คือขอให้ทำความรู้จักกันก่อน
เออก่อน
อะไรแบบนั้น
ประมาณนั้น
ครั้งไหนที่จำไม่เคยลืม
อันนี้ต้องขอโทษผู้หญิงจริงนะครับกรุณารักษาความสะอาดด้วยครับ
ไม่สบู่อาจจะสบู่หมดหรือเปล่า
เอ อกรุณารักษาความสะอาดนะครับไม่ว่าไปไหนมาก็ขอแวะห้องน้ำก็ยังดีนะครับเออ
เออ welcome เป็นกลิ่นแบบ welcome เลยอะไรอย่างเงี้ยหรอครั้งแรกของพี่อาร์ตอายุประมาณเท่าไหร่ครั้งแรก
เวเอออะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย ประมาณสิบสี่
โอ้โหนี่ก็ปัดอยู่นะเร็วๆเลยแหละคือเอาจริงถ้าเป็นแขกคนอื่นอย่างเงี้ยเราก็จะกล้าถามถึงนู่นนี่นั่นแต่พี่อาร์ตเขาดูเป็นแบบจริงๆภาพลักษณ์เอาจริงที่หนูมองพี่อาร์ตภาพลักษณ์ที่ทุกคนมองดีกว่ามันดูเป็นแบบไอ้คนร้ายอ่ะนึกออกมาดูไอ้
เร็ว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  อ่า อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจใช่
bad boy อย่างเงี้ยแต่พอเหมือนได้อยู่ด้วยกันเราเขามี feel อบอุ่นอยู่นะเป็น feel daddy เล็กๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยกล้าล้วงเหมือนมันนั่งถามพี่ชายตัวเองบอกมึงชักตั้งแต่อายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยนึกออกว่ามันมันมันไม่
เฮ้ยไม่แต่จริงๆจริงๆถามอะไรถามได้แต่ถ้าเกิดอะไรที่ตอบไม่ได้เนี่ยก็จะแบบพอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่ะให้พี่อาร์ตฝากข้อคิดกับเด็กสมัยนี้เอ็มว่าตอนนี้ที่มันกำลังฮิตเลยคือ
ครับ
one night stand
ก็ผมว่าเรื่องเซ็กจริงๆเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติของคนแต่แค่ทำให้มันถูกต้องถูกเวลาผมเคยมีครั้งหนึ่งเคยสงสัยว่าทำไมผู้ใหญ่อะเขาถึงรู้ความคิดเราวะณวันนี้ผมอายุเกือบสี่สิบผมกลับไปมองเด็กยี่สิบทำไมผมรู้ว่าเขาคิดอะไรถึงรู้ว่าในสิ่งที่เขาสอนเราอะมันคือเรื่องจริงที่เขาผ่านประสบการณ์มาแล้ว
ค่ะ อืม
และที่สำคัญเลยคือคุณควรจะไปหาคนที่รักคุณจริงอะอาจจะไม่ใช่พ่อใช่แม่ก็ได้
อ่า
อาจจะเป็นเพื่อนแต่เขาต้องรักคุณจริงนะต้องหาคำตอบที่
ไม่ใช่คนทั่วไปหาอืม
ถูกต้อง ถูกต้องไม่ใช่ถูกใจลองไปหาไว้แล้วมันจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวคุณที่เขากล้าด่าคุณกล้าว่าคุณ
ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจคำนี้ใช้ได้
อ่า จริง
เลิศให้พี่อาฝากผลงานเลยค่ะว่าตอนนี้ผลงานมีอะไรบ้าง
ครับ ตอนนี้ก็มี ละครครับปีนี้น่าจะได้ชมประมาณห้าเรื่องครับและจริงๆก็จะมีช่อง YouTube ที่ทำไว้สนองนี้ตัวเองคืออยากไปเที่ยวแอบอยากไปเที่ยวไม่ได้หวังอะไรแล้วชื่อ
ค่ะ
One Art Art O N E วัน
วันอาร์ตอาร์ต
แล้วก็ A R T A R T ครับเป็น One Art Art
นะวันนี้หนูต้องขอบคุณพี่อาร์ตมากๆมันเป็นดูแบบดูเป็นรายการมากเพราะที่หลังไม่เอาแขกดีๆที่เอาแบบเอาแบบพังๆมาหน่อยอ่ะอย่างนี้มันดูแบบต้องสวัสดีค่ะอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่อาร์ตมากที่ให้แบบเนี่ยให้เศษสวะทั้งหลาย
ยินดีมากเลยครับผม โอเค ไม่เลยโอ้ยจริงๆจริงๆเอาจริงบอกบอกนี้จริงๆอาร์ตเป็นคน
ให้มามาวุ่นวายกับพี่
มากมากแต่ด้วยความที่ลุคเราอ่ะคนพอรุ่นเดียวกันเนี่ยมันจะแบบแอบแอบเกรงๆหน่อยว่าเฮ้ยพี่กิติศักดิ์เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆผมเป็นคนชิลมากเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า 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 อ่ะเอาใหม่งั้นเริ่มใหม่งั้นเริ่มได้ใหม่เลยเอาเบียร์มาดิ
เอามา เอามาโอเค
<laughs> อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่อาร์ตอีกรอบนึงนะคะแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด
ครับยินดีครับผม
subscribe นะคะที่ช่อง พีพซ์ ของเราด้วยมันจะมีแขกรับเชิญที่ ซิกแพคอาจจะเยอะกว่า six ก็ได้อาจจะเป็น eight อาจจะเป็น ten ไปเลยอาจจะเต็มแล้ว
อุ้ยนี่มีสิบสองเลย
ไม่เชื่อหรอก
<laughs>
<laughs> แล้วต้องขอบคุณร้านบูคอฟนะคะที่เป็นร้านกาแฟให้เรามานั่งมุมสวยๆกาแฟอร่อยๆนะคะก็ติดตาม
ใช่
อี พี ต่อไปด้วยค่ะ
กิน หมดไหมข้าวหมดไหม
มันใหญ่ไปพี
อ้าวถ้าหม่ดแล้วไม่ต้องหวังของพี่แล้ว
โอ๊ย
<laughs>
เดี๋ยวกูกินจานโชว์เลย